เสียงอะไรดังลั่นเลยใครทำอะไรแตก
คุณบีม ทำอะไรอะคะคุณบีม เปล่าเปล่าไม่มีอะไร หนูเห็นนะคะ ปล่อยฉันนะ
ยายฟ้า นี่เธอไปวุ่นวายอะไรกับลูกสะใภ้สุดที่รักของฉัน
เปล่านะคะ พอดีเมื่อกี้หนูเห็น
เห็นอะไรเหรอแม่บ้าน เห็นว่าฉันท้องเลยอยากมีลูก หาสามีให้ได้ก่อนเถอะนะ
นี่ยายฟ้าฉันบอกให้ไปบอกคนรถว่าฉันจะไปกินต้มขมไปบอกหรือยัง
ยังค่ะ แต่เมื่อกี้
ยายฟ้าฉันบอกว่าฉันจะไปกินต้มขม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 รู้ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
รู้อยู่ว่าต้มขมมันหมดเร็ว ฉันไม่สนใจหรอกนะฉันถ่อมาเป็นกิโลเพื่อจะมากินต้มขม
แต่ป้าจุ๋มคะ มันหมดจริงๆค่ะ เหลือถุงสุดท้าย ลูกค้าเขาสั่งไว้
หมดก็ไปซื้อสิ อย่าลืมนะว่าที่ผืนนี้มันเป็นที่ของฉัน
คุณจุ๋มครับ แต่ผมกับลูกก็จ่ายค่าเช่าปกตินะครับ
ฉันก็จ่ายไม่ได้ขอกินฟรีสักหน่อย ไม่รู้ละไอ้เสิร์ชฉันจะกินต้มขม
ไม่ได้จริงๆค่ะป้าจุ๋ม
ทำไมจะไม่ได้ฉันจะกินต้มขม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 
ใจเย็นครับคุณจุ๋ม ออมทำให้คุณจุ๋มเถอะลูก เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้ลูกค้าใหม่
ค่ะพ่อ
มานี่เดี๋ยวฉันปรุงเองเดี๋ยวมันไม่แซ่บ ถือ พริกเยอะๆมันจะได้แซ่บๆอืมหมดไปเลย เอาน้ำปลานิดนึง เอามะนาวนี่แซ่บแซ่บแซ่บ ผักเยอะๆเลยเอาหมดเลยแล้วกัน โอ้โห หอมแซ่บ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  เอาดีมาเอาดีมา หืมใส่ดีเยอะๆจะได้ขมขมฉันอยากกินขมขม เฮ้ยแซ่บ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 
พ่อ เทแบบนี้เราก็ขาดทุนนะสิ
แซ่บมาก หายยาก
คุณแม่คะ
อ้าวหนูบีมมามานั่งก่อนลูก
คุณแม่อารมณ์ดีแล้วใช่ไหมคะ ดูสิทานต้มขมซะหมดเลย
อารมณ์ดีแล้วลูกแล้วหนูมีอะไรลูกสะใภ้สุดที่รักของแม่
พอดีที่คุณแม่เคยสัญญาไว้ว่าจะยกมรดกให้หลานนะคะ
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ได้สิลูก
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้เธอเป็นเจ้าของมรดกหรือไง
เออเปล่าค่ะ แต่หนูคิดว่าน่าจะให้คุณหนูคลอดก่อนนะคะ แล้วค่อยโอนมรดก
ไม่ต้องสารแหนออกความคิดเห็นเธอเป็นแค่แม่บ้านไม่ใช่ที่ปรึกษาของฉัน ไหนลูกจะต้องให้แม่เซ็นตรงไหน
ตรงนี้ค่ะคุณแม่ บ้านหลังนี้ ที่ดินที่ชลบุรีแล้วก็รีสอร์ทที่เชียงใหม่ค่ะ
โถคุณนาย เสียรู้คุณบีมจนได้
เรียบร้อยแล้วลูก มีอะไรอีกไหมลูก
ไม่มีแล้วแหละ เพราะทรัพย์สินทั้งหมดของแก มันเป็นของฉันแล้ว
บีมทำไมหนูพูดกับแม่แบบนั้นล่ะลูก
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หนูจะบอกกับคุณนาย
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ป้าต้องรู้ไว้ เกมโอเวอร์
หนูพยายามจะเตือนคุณนายแล้วนะคะ แต่คุณนายไม่ฟัง
ไปไกลๆเลยฟ้าไปฉันไม่มีเงินจ้างเธอแล้วล่ะ
ไม่ไปค่ะ เพราะว่าคุณนายยังไม่จ่ายเงินเดือนให้หนู
เดี๋ยวถ้าฉันมีฉันจ่ายเองแหละตอนนี้ฉันไม่มี
นี่แหละออม ไร้เงินก็ไร้วาสนาหมดบารมี
ตาเสิร์ชทำต้มขมมาถ้วยสิ
น้ำซุปหมดค่ะคุณจุ๋ม
หมดก็ต้มใหม่สิฉันจะกินต้มขมต้มขมต้มขม
รออยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวหนูไปสั่งให้
เร็วๆล่ะ เครียด
พี่ออม ทำต้มขมให้คุณนายหน่อย เดี๋ยวมือนี้เก็บเงินที่หนู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงแกเอง แกเป็นแบบนี้ไม่มีใครเก็บเงินแกลงหรอก
ขอบคุณค่ะพี่ออม
ไม่เป็นไร
เฮ้อฉันตกอับขนาดนี้ยังมีคนช่วยเหลือฉันอีกเหรอเนี่ย
อยู่นี่นี่เอง คุณบีม นึกว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชราซะแล้ว
เธอมาทำไม
ฉันก็จะมายึดที่ผืนนี้ยังไงล่ะ <laughs> เอาให้หมด
<laughs> มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง เพราะที่ผืนนี้มันไม่ได้อยู่ในรายการทรัพย์สินมรดก
ฉลาดนี่ ฉลาดมาก ไม่คิดว่าแก่ขนาดนี้ยังจะมีพิษสงอยู่อีก
ขอบใจมาก แต่คนระดับจุ๋มจิตรชื่นฤทัยยังฉลาดและมีพิษสงกว่าที่เธอคิดอีกเยอะ
หมายความว่าไง
ขอโทษนะครับ ใครชื่อคุณชนาการครับ
ฉันเองมีอะไร
คุณเป็นเจ้าของบ้านหรูที่คลองสี่ ที่ดินที่ชลบุรี และรีสอร์ทที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันมีสิทธิ์ในทรัพย์สินชุดนี้แต่เพียงผู้เดียว
ทรัพย์สินชุดนี้คุณจุ๋มได้จำนองเอาไว้ และขาดส่งมาหกเดือนแล้วครับ วันนี้ถ้าหาเงินห้าสิบล้านมาจ่ายให้ไม่ได้เราจะยึดขายทอดตลาดครับ
แสบ แสบ แสบมากเลยนะยายจุ๋ม
อยู่แล้วล่ะ เธอคิดว่าฉันไม่รู้จักนิสัยผู้หญิงอย่างเธอหรอ
งั้นก็ ขายไปเลยฉันไม่เอาแล้ว
ถึงจะขายตอนนี้ ก็ยังมีส่วนต่างอยู่สามล้านบาทนะครับ
สามล้านเฮ้ยคิดว่าจะได้มรดกอยู่ดีๆก็เป็นหนี้ทั้งสามล้าน ฉันฉันฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอาเฮ้ยเอาไป
ครับคุณครับ
คุณนายของหนูเนี่ยฉลาดจังเลยนะคะ
อยู่แล้วล่ะ ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งฉัน
ค่ะ แต่บ้านไม่มีแล้วคุณจุ๋มจะไปอยู่ไหนหรอคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกบ้านฉันมีตั้งหลายหลังเงินในบัญชีฉันก็มีตั้งหลายร้อยล้านเดี๋ยวพอเขาขายทอดตลาดฉันก็ไปซื้อคืน
ค่ะคุณจุ๋ม
เออลุงเสริฐ
ครับคุณนาย
ฉันจะให้ลุงเช่าที่ผืนนี้สิบปีโดยไม่เก็บค่าเช่าเลยนะ
จริงเหรอครับคุณนาย
จริง
ขอบคุณครับคุณนายขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะพี่ออม
ขอบใจมากนะน้องฟ้า
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัยและจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณเกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร สามสิบบาทจ้า
หนูสแกนจ่ายนะคะ
ได้เลยลูก
เออเออป้าจ๊ะหนูเผลอหยิบผิดมานะจ๊ะ แล้วหนูก็ไม่มีเงินสดเลยด้วย
เอ เอาไงดีล่ะ
เอองั้น ผมขอจ่ายให้แทนแล้วกันนะครับ
เออคุณจะดีเหรอคะ
ดีสิครับไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ปีเตอร์ใครก็ไม่รู้จะไปช่วยเขาทำไมเดี๋ยวก็ไม่ได้เงินคืนหรอก
ไม่ได้คืนก็ไม่เห็นเป็นไรนี่มาเป็นน้ำใจ
แต่ยังไงฉันก็อยากคืนเงินคุณนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปสมัครงานที่บริษัท แอล เค ที ถ้าคุณผ่านไปค่อยเอาไปคืนให้ผมที่นั่นก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
แหมวิธีจีบสาวเชยมากเลยนะ
อ้าวจะกินอะไรดีจ๊ะหนูหนู
เอ่อ ผมเอาแกงเขียวหวานหนึ่งครับ
ได้จ้ะ กินก่อนแล้วค่อยมาจ่ายก็ได้
ครับ
หนูเอาพะแนงหมูกับผัดวุ้นเส้นละกันจ้ะ
ได้จ้ะ
หนูจ่ายเลยนะ
จ้า
หืมป้าฝุ่นมันเกาะเยอะนะเนี่ยสแกนไม่ค่อยติดเลยอะค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเช็ดให้นะ
อ๋อขอบใจมากลูก
สามสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ
ขอบใจจ้า
หูยกินหมดแล้วเหรอ
ก็แกช้า
ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ยรอนานแล้วนะ
รอหน่อยสิฟ้าเขาก็ยังไม่ได้เลทเวลาซะหน่อย แล้วอีกอย่างเรามาขอสมัครงานกับเขานะ เดี๋ยวฉันขอไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงถ้าเขามาแล้วฝากเลขฉันด้วยนะ
อืมอืม เรียกให้โง่นะสิ ถ้าแกไม่อยู่ฉันก็มีโอกาสได้งาน
เออขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็ไม่ได้มองทางเหมือนกัน
อ้าว คุณคนเมื่อเช้าที่ร้านข้าวนี่ครับคุณทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อ คุณนี่เอง ใช่ค่ะ ฉันทำงานที่นี่ เจอคุณก็ดีแล้วค่ะฉันจะได้คืนเงินให้
เออเออจริงๆไม่ต้องก็ได้ครับผมจ่ายให้คุณได้
แบบนั้นฉันก็เอาเปรียบคุณสิคะฉันเกรงใจ
ถ้าคุณเกรงใจผมงั้นเปลี่ยนจากการคืนเงิน เป็นผมขอรู้ชื่อคุณได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ฉันชื่อลูกหมูนะคะแล้วคุณล่ะ
ผมชื่อปีเตอร์ครับยินดีที่ได้รู้จักคุณอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะคุณปีเตอร์งั้นไว้เจอกันนะคะฉันต้องรีบไปแล้ว
ครับเออคุณลืมครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
น่ารักแบบนี้ต้องมีแฟนแล้วแน่ๆเลย
เชิญคุณปีเตอร์กับคุณฟ้าด้านในได้เลยนะครับ
ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีแค่ฟ้าแล้วนะคะ
อ้าวแล้วคุณปีเตอร์ไปไหนแล้วล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะสงสัยกลับบ้านไปแล้วมั้งคะเห็นบ่นว่ารอนาน
มาแล้วครับ ผมมาแล้วเออขอโทษด้วยนะครับพอดีผมไปทำธุระมา
ไม่เป็นไรครับเชิญด้านในเลยครับ
สวัสดีค่ะฟ้านะคะจบปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีประสบการณ์
ไม่ต้องหรอกครับ ผู้คุณสองคนที่มาสมัครงานวันนี้ท่านประธานเพิ่งแจ้งเข้ามาว่ามีคนที่ท่านประธานเลือกไว้อยู่แล้วครับ
อ้าวเหรอคะ แบบนี้ก็แสดงว่าท่านประธานคัดเลือกจากโปรไฟล์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันต้องได้งานที่นี่แน่ๆเพราะโปรไฟล์ฉันดีกว่าแกตั้งเยอะ
แบบนี้ก็ไม่แฟร์สิครับผมเองก็อยากทำงานที่นี่เหมือนกันนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยจะเรียกร้องอะไรจ๊ะคนไม่ใช่ทำดีให้ตายเขาก็ไม่เลือก
เธอต่างหากที่ไม่ถูกเลือก
เอ๊ะนี่มันยายคนที่ลืมโทรศัพท์นี่ แล้วพาป้าแม่ค้านี่มาทำไม
คุณฟ้าครับรบกวนพูดจามีมารยาทกับท่านประธานเขาหน่อยนะครับ
นี่เธอคือท่านประธานเหรอ
ใช่ ฉันนี่แหละประธานบริษัท แอล เค ที และฉัน ก็จะไม่รับคนที่ไม่ซื่อสัตย์อย่างเธอเข้ามาทำงานด้วย
นี่มันเรื่องอะไรคะฟ้าทำอะไรฟ้าไม่ซื่อสัตย์ตรงไหนคะ
ยังจะมาตีหน้าซื่ออีกนะหนู เอ๊ะทำไมยอดเงินวันนี้ไม่เข้านะ สงสัยต้องไปธนาคารซะแล้ว
ป้าคะ พอดีหนูลืมรีโมทแอร์ไว้นะคะ
อ้าว หนูนี่ขี้ลืมจริงๆเลยนะ
พอดีช่วงนี้เจอโปรเจกต์ใหญ่ บวกกับนอนน้อย ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ เอ๊ะ ป้าเปลี่ยนป้าย คิว อาร์ code ใหม่เหรอคะ สีน่ารักเชียว
ฮึ ป้าไม่ได้เปลี่ยนนะ
ก็นี่ไงคะป้า ตอนนั้นหนูยังเห็นเป็นสีแดงอยู่เลย
ต้องเป็นแม่หนูคนนั้นแน่ๆเลย
เธอทำแบบนั้นได้จริงเหรอฟ้า ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้
อืมฉันขอโทษนะ ช่วงนี้ฉันไม่มีงาน ฉันช็อตนี่
นี่หนูจ๊ะ ต่อให้หนูไม่มีงานทำ ไม่มีเงินใช้ หนูก็ไม่ควรทำแบบนี้ คนอื่นเขาเดือดร้อนในสิ่งที่หนูทำนะ เพราะที่หนูทำมันคือมิจฉาชีพดีๆนี่เอง
ป้าคะ หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ อย่าเอาเรื่องหนูเลยนะคะ
ไม่ตั้งใจยังกล้าทำขนาดนี้ ถ้าตั้งใจจะขนาดไหนคะ
ป้าไม่เอาเรื่องหนูไม่ได้หรอก เพราะถ้าหนูไม่ได้รับบทเรียน หนูก็ไปทำกับคนอื่นอีก
เธอไม่น่าทำแบบนี้เลยฟ้า
ท่านประธานช่วยฟ้าหน่อยนะคะ
ไม่ค่ะ คุณทาวินดำเนินเรื่องให้ป้าด้วยนะคะ เอาให้ถึงที่สุดเลย
ได้ครับท่านประธาน
ไม่นะ
ไปครับคุณฟ้า
ไป
เชิญครับ
ช่วยฉันด้วย
ขอบใจนะลูกหมูที่ช่วยป้า
ไม่เป็นไรค่ะป้า
งั้นป้าไปก่อนนะ
ขอบใจนะคุณที่มีน้ำใจช่วยฉัน ฉันจะรับคุณเข้าทำงานเพื่อเป็นการตอบแทนนะ
อ๋อเออ ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับท่านประธาน
อุ้ย ไม่เป็นไร เรียกฉันว่าลูกหมูเฉยๆก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นเลี้ยงข้าวฉันแทนนะ
ก็ได้ ลูกหมู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก